การทดลองภูเขาไฟระเบิด อุปกรณ์ หลอดหยดน้ำช้อนต่อไปแว่นขยายขวดพลาสติกตัดครึ่ง ต่อไปก็ ทาน
สารเคมี อย่างแรกน้ำส้มสายชูค่ะ 2เบกกิ้งโซดาค่ะ 3น้ำยาล้างจานค่ะ 4สีผสมอาหารค่ะ นี่คือดินน้ำมันนะคะ
เรามาทำการทดลองกันเลย
เรามาปั้นดินน้ำมันเป็นภูเขาไฟ เทน้ำส้มสายชูใส่ภูเขาไฟค่ะ เทนิดเดียว
ต่อไปก็เทน้ำยาล้างจานใส่ภูเขาไฟกันนะคะ
เยอะพอแล้วพอ มาใส่สีผสมอาหารใส่ภูเขาไฟค่ะ
บีบบีบบีบ บีบบีบต่อไปคนค่ะ
คนเลย
สีแดงเหมือนลิปสติกมากเลยค่ะ
ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะช้อนที่หนึ่ง สี่ สีแดงแป๊ดเลยเร็วปั๊ด
ว้าว Oh my god นี่คือภูเขาไฟลาวาเหรอเนี่ย Oh my ว้าว น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดามารวมกันได้เป็นภูเขาไฟแบบนี้นี่เองค่ะ
ฟองที่ฟูขึ้นมาคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ